สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมิดสู่สุคนเด้อจ้า สบายดีตอนแลงๆ จ้าพี่น้อง <laughs> ตอนแลงมื้อนี้กะพบกับน้องคอนคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง กะตอนแลงมื้อนี้น้องคอนกะเข้าคัวพี่น้อง เข้ามาเฮ็ดกินแลงให้แม่ ให้พ่ออีแม่พี่น้อง มื้อนี้กะน้องคอนเข้าคัวเองเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> อีแม่เพิ่นจ่มอยากกินต้มปลา อ้ายกลางเพิ่นเลยไปซื้อปลามาพี่น้อง ไปตลาดซื้อปลามา แล้วกะให้น้องคอนคัวเฮ็ดกินสู่อีพ่ออีแม่กินพี่น้อง พี่น้อง อันนี้กะแม่นปลานิลที่อ้ายกลางเพิ่นไปซื้อมาแต่ตลาด ซื้อมาโลหนึ่งพี่น้อง โลหนึ่งกะพอดีโตหนึ่งเลย โลหนึ่งนี่กะจักเท่าใดเนาะ อ้ายกลางเพิ่นซื้อมา แล้วกะมีหมากหุ่งพี่น้อง หมากหุ่งเหลืองพอดีเหิมๆ ตำพอดีแซ่บเลยส่ำนี้ อีแม่เพิ่นอยากกินต้มปลาพี่น้อง อยากซดฮ้อนๆ เพิ่นว่า อ้ายกลางเพิ่นเลยไปซื้อมาแต่ตลาด <laughs> แล้วกะอันนี้กะแม่นอันเครื่องที่เฮาสิใส่ต้มปลาจักหน่อย มื้อนี้น้องคอนเข้าครัวเองเด้อพี่น้อง เฮ็ดสู่อีพ่ออีแม่กินแลง กะแม่นอาหารแลงเฮาเลยพี่น้อง มื้อนี้ต้มปลาตำบักหุ่ง ตอนนี้น้องคอนกะหากะ หม้อกะกำลังฮ้อนเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเอาเครื่องปรุงลงไปก่อนเลยพี่น้อง สิเอาอันนี้ลงก่อนเด้อพี่น้อง กะเครื่องปรุงเครื่องประกอบนี่กะมีหัวสิงไค แล้วกะหมากขาม หัวขิง หัวข่า มันหอมพี่น้อง แก้คาว <laughs> ส่วนหมากขามนี่กะให้มันส้มเลยพี่น้อง ต้มส้มปลาซดฮ้อนๆ แซ่บๆ ตามด้วยเกลือพี่น้อง แป้งนัวลงไป ใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ามันได้แก้คาวปลา กะถ้าน้ำฮ้อนอีกจักหน่อยแล้วกะสิเอาปลาลงพี่น้องบัดนี้ ในขณะที่เฮาถ้าน้ำฮ้อนแล้ว เฮากะสิมาเก็บผักบ้งพี่น้อง ไว้ไปกินกับตำบักหุ่งจักหน่อย ผักบ้งนี่กะอยู่อันหลังบ้านพี่น้องนี่ ผักบ้งเครือ กินกับตำบักหุ่งแซ่บพี่น้อง ผักบ้งอันนี้ มีแต่ยอดมุกๆ <laughs> ป้า งามอีหลี เบิ่งพู้น ยอดมุกๆ อ่อนๆ เลยพี่น้อง อีแม่กะหากะถอดสะโลมมื้อคืนนี้พี่น้อง เฮ็ดต้มส้มปลาให้เพิ่นกินซดน้ำมีแฮง ส่วนอันนี้ก็แม่นหลังบ้านน้องคอนเด้อพี่น้อง เป็นป่ากล้วย บรรยากาศตอนแลงๆ เบิ่งคือฝนสิตกนี่ เบิ่งมืดฝน ป่ากล้วย ป่าใบเตยพี่น้อง ทางหลังบ้านน้องคอน อีกวันเสาร์นี่กะ อยู่บ้านน้องคอนกะมีลอยกระทงพี่น้อง <laughs> ลอยกระทงแล้วกะห่อข้าวสลากนี่แหละ หาเก็บผักບົ้งอยู่หลังบ้าน ผักບົ้งก็มีแต่ยอดงามๆ พี่น้องเบิ่ง หมุกอยู่ดีนี่ แหน่แล้วผักบง <laughs> ส่ำนี้เลยพี่น้อง ผักบงบ่หลาย เพราะว่าเด็ดไปใส่ตำในแม่ขายตำตอนน่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม้อปลากันเลยพี่น้องบัดนี้ มาแต่เก็บผักบงเมื่อกี้นี่มาเบิ่งน้ำฝนแห้งแล้ว <laughs> เฮากะสิเอาปลาลงเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้ น้ำฮ้อนขนาด <laughs> ค้างไว้ประมาณ 10 หรือ 15 นาทีพี่น้อง ถ้าปลาสุกแล้วกะสิเอาผักบั่วหอมป้อมลงจักหน่อย เฮากะสิตำบักหุ่งถ่าเลยพี่น้อง แห้งเลยพี่น้อง เบิ่งปลาเฮากะสุกแล้ว ตอนนี้กะสิเอาอันนี้ลงท้ายพี่น้อง ผักหอมเป ผักบั่ว แล้วกะหมากเล่น ให้มันหอม <laughs> กะสิปรุงแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ สุกแล้วเด้อพี่น้อง ต้มปลาเฮามื้อนี้ <laughs> กะสิชิมเบิ่งก่อนว่าสิแซ่บบ่ สิเป็นจั่งใด แซ่บขนาดพี่น้อง <laughs> จักหน่อยสิอันเฮ็ดแล้วหมดแล้วกะตักออกไปให้อีแม่แล้วบัดนี้ เบิ่ง มาเด้อพี่น้อง กินต้มปลานำกัน เป็นตาแซ่บขนาด <laughs> ตอนนี้ต้มปลาเฮากะสุกแล้วเด้อพี่น้อง แต่อีพ่อเพิ่นยังไปเวียกพี่น้อง บุดหนึ่ง เพิ่นว่าจักหน่อยมา แล้วเฮากะสิปิ้งซี้นแห้งถ่าเด้อพี่น้อง แล้วกะปิ้งซี้นแห้งสุกแล้วกะสิตำหมากหุ่งพี่น้อง เพราะว่าคันสิตำไว้ก็ย้านมันถ่ายเครื่อง ถ่าอีพ่อมาแล้วกะจั่งสิตำหมากหุ่ง ปิ้งซี้นแห้งเฮากะสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้เฮากะสิมาตำหมากหุ่ง เอาหมากเผ็ดลงไปพี่น้อง ผักกระเทียม ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่ง แป้งนัว กะสิตำเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ กะตอนตำกะสิบ่ได้ตำให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าน้องคอนบ่มีขาตั้งกล้องพี่น้อง มีแต่ตำแล้วแล้วกะสิมาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ตำหมากหุ่งเฮากะแล้วเลยเด้อพี่น้อง ปิ้งซี้นแห้งกะสุกแล้ว บัดนี้เฮากะสิมาตักต้มปลาใส่ถ้วยแล้วก็เอาออกไปกินเลยพี่น้อง เพราะว่าอีพ่อกะมาแล้วพี่น้องแต่เวียก สิเอาออกสู่อีพ่ออีแม่กินเลยตอนนี้กะเด้อพี่น้อง ต้มปลา ตำบักหุ่ง ปิ้งซี้นแห้ง อาหารแลงเฮามื้อนี้พี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกัน <laughs> กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ออกมาให้พ่ออีแม่กินแล้วเด้อพี่น้องแม่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
นี่ กินซีมือน้องคอนเฮ็ดให้กินเป็นได้
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
โอ้เปรี้ยวปากอะไรอัวยากตำหงกินบักตำหงก่อน
เบิ่งแซ่บบ่
<laughs> แซ่บบ่แม่
แซ่บเนาะ แม่ครัว
มื้อนี้น้องคอนเข้าครัวเองเลยพี่น้อง
เข้าครัวเองมื้อนี้แซ่บ
อีพ่อก็ไปเวียกมื้อนี้พ่อจะไปเฮ็ดเวียกไสมื้อนี้
สวนมัน
ไป ลิสวนมัน
ไปหลีใบมันพี่น้องน้อง
ลิใบมัน
แซ่บเลย
คอนก็บ่ได้ไปโดนแล้วไปสวนมัน พักโรงเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์สิไปนำอีพ่อ
พี่น้องเอ้ย บ่สบายกินก็บ่แซ่บ
ไอ้กุ้งเอ้ยมิงเพิ่นยังเมียนฮ้านเด้อพี่น้อง
บัดมาซีมต้มปลาน้องคอนมันแซ่บเลย
ไอ้กุ้งกับเอ้ยมิงยังเมียนฮ้านจะหน่อยห้องเพิ่นมากินนำ
พี่น้องกินข้าวนำกัน ปิ้งซี้น ปิ้งควายดำเนาะ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อข้าวแลง
ตำบักหุ่ง ต้มปลา
อีแม่ก็หากะปลดสโลมเมื่อคืนนี่ประมาณ1 โมง 2 โมงเนี่ยพี่น้องน้องคอนปลดให้ ได้ยินเสียงอีแม่ฮ้อง <laughs> วินหัวแล้วก็ลุกมาปลดสโลมเบิ่งสโลมก็ยังเหลือหน่อยหนึ่งก็เลยปลดออกเลยซะ มันของนอนยาก
แซ่บเลย
<laughs> ตำบักหุ่งอีพ่อกินค่ะ มาพี่น้องกินข้าวนำกัน พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนนะจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์ด้วยนะจ้าพี่น้องขอบใจหลายๆที่มาติดตาม
ฝากช่อง ฝากช่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี
สบายดี